อ้าวค่าอีหลีบาน สบายเลยฮะ โอ้ยจมหลุมนี้อีกนี่ นั่นไง <laughs> ว่าแล้ว โอ้ดันไม่ขึ้นแล้วครับ ขึ้นไหม โอ้ไม่ขึ้นแล้วครับ ต้องใช้รถขุดสองตัวนี่นี่ โอ้นี่ลงทางฝั่งนี้ โอ้ดันไม่ขยับเลยอ่ะ ดันไม่ขยับเลย เอาแล้วจะไปใส่บัตร โอ้ โดนไปบัดกบ อ้าวข้าอีหลีบาน
ครับผม โยน ครับโยนเพิ่งโอ้โยนี่ล่ะครับโยนหันครับผมนี่ล่ะครับ
จมจริงๆครับผม วิกเตอร์ตัวแรง
โอ้ บ้าน หกโมงครับ
ฮะจมแล้วไม่ต้องดิ้นนะครับเพราะว่าสโลเหลืองอยู่ใกล้
ครับครับครับ
ฮะสโลเหลืองกำลังมา
ครับครับ
รถขุดก็ไม่กล้าเดินมานะกลัวจม
ครับ
เอาขึ้นไหม สบายเลยฮะ โอ้ยจมหลุมนี้อีกนี่ นั่นไง <laughs> ว่าแล้ว โอ้ดันไม่ขึ้นแล้วครับ ดันไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้น่าจะสาหัส <laughs> พี่แกวิ่งออกมาทางใหม่นะฮะ อันนี้เท่าแก่ขับเองนะครับผม โอ้สามร้อยบังแล้วช็อตนี้ โอ้ไม่ขึ้นฮะลื่น น่าจะได้เขี่ยดินลงครับ ตัวแรงจมอ่ะ <laughs> โอ้มันขำ โอ้ล้อหน้ามันขำครับมันเลยไม่ขึ้น <laughs> ชี้ลงบวก ขึ้นไหม เอ๊ะยางเรเดียนมันดอกยางมันไอ้นี่ด้วยเนาะมันก็เลยฟรี โอ้ไม่ขึ้นแล้วครับ มันติดตรงไหนอะติดล้อหน้าป่ะ อ๋อล้อหน้ามันค้ำ โอ้นี่ลงทางฝั่งนี้ โอ้ดันไม่ขยับเลยอ่ะ ดันไม่ขยับเลย โอ้โห เท่าแก่เจองานโหดเลยครับ วิ่งหนีทาง โอ้ มายังไงเนี่ย <laughs> ไอ้พ่อแล้วเอิญ พ่อแล้วเอิญ โอ้ขึ้นแล้วครับผม <laughs> ขี่ลงมายังไง แล้วขี่ลงมาจากไหน โอ้ยท่านนี่เลย โอ้โหสุดยอดเลย <laughs> เอาแล้วจะไปใส่บัตร โอ้ โดดไปบัตรกบ อ่าขึ้นได้แล้วครับผม